สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Ngamchewa Channel วันนี้ลิก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนูชานมไต้หวัน โดยใช้ชาอัดสำตรามือนะคะ คุ้นเคยกันดี จะทำทั้งแบบน้ำเชื่อมและนมข้นหวานเลยค่ะ สำหรับอัดสำตรามือราคา เก้าสิบห้า บาทปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมเฉพาะแบบเป็นเอกลักษณ์ของชาอัดสำตรามือนะคะ ที่ไม่เหมือนยี่ห้ออื่น เปิดออกมาก็จะเป็นผงชาสีดำละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ จะได้กลิ่นค่อนข้างหอมมากๆเลยค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เราจะตักชาอัดสำตรามืออยู่ที่ สองจุดห้า ช้อนโต๊ะนะคะ คือ สอง ช้อนโต๊ะแรกตักแบบพูนๆเลย ดังที่เห็นในรูปค่ะจากนั้นช้อนสุดท้ายเราก็จะตักแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ น้ำร้อนสูตรนี้เราจะใส่น้ำร้อนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เทน้ำร้อนราดให้ทั่วๆใบชาสลับไปมา สี่ถึงห้า รอบยกสูงด้วยก็ยิ่งดีนะคะ สำหรับชาไต้หวันการเอาไปต้มเบสชาแล้วก็หมักเนี่ยหนึ่งคืนจะช่วยให้กลิ่นแล้วก็รสหอมขึ้น แต่ถ้าใครไม่สะดวกทำแบบนั้นอยากชงแก้วต่อแก้วก็ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะแช่ชาไต้หวันไว้ก่อนนะ พักชาเอาไว้เลยแล้วก็ไปเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นเริ่มจากครีมเทียมใส่ที่ สองจุดห้า ช้อนชา สอง ช้อนแรกตักพูนแล้วก็ช้อนสุดท้ายตักครึ่งเดียวแบบนี้ค่ะ เตรียมน้ำเชื่อม ห้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบห้า มิลลิลิตร เตรียมส่วนผสมทั้งหมดให้พร้อมก่อนนะคะ ค่อยมาสกัดน้ำชาไต้หวันค่ะ บีบสกัดชาให้ได้ปริมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร การพักชาไต้หวันไว้ประมาณ สอง นาทีเนี่ยจะช่วยให้รสชาติของชาไต้หวันเนี่ยเข้มขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็เลยเตรียมส่วนผสมทั้งหมดก่อนแล้วก็ค่อยมาบีบชาค่ะ คนชาไต้หวันกับครีมเทียมให้ละลายเข้ากันดี จากนั้นใส่นมข้นจืดลงไป สามสิบห้า มิลลิลิตร น้ำเชื่อม ห้าสิบ มิลลิลิตร ใครชอบหวานมากหรือหวานน้อยกว่านี้สามารถปรับน้ำเชื่อมได้เลยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อันนี้จะเป็นสูตรแบบไต้หวันนะคะ เดี๋ยวมาดูสูตรฝั่งไทยบ้างค่ะ เริ่มที่การตักชาอัดสำตรามือที่ สองจุดห้า ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะ สอง ช้อนแรกตักพูนช้อนสุดท้ายตักครึ่งเดียว จากนั้นก็มาเตรียมน้ำร้อนอัตราส่วน สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ลี่จะใช้ทุกอย่างเท่ากันนะคะ ยกเว้นความหวานนะ เพื่อเปรียบเทียบรสชาติให้ได้แบบชัดเจนเลย เทสลับไปมา สี่ถึงห้า รอบค่ะ ยกสูงด้วยก็ดีนะคะ จากนั้นก็พักชาไต้หวันทิ้งเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ เป็นการแช่ชาช่วยดึงรสชาติของชาให้เข้มขึ้น เตรียมครีมเทียมที่ สองจุดห้า ช้อนชาเหมือนเดิมเลยจ้า แตกต่างกันตรงที่หลังจากเตรียมนมข้นจืด สามสิบห้า มิลลิลิตร แล้ว เราจะมาเตรียมนมข้นหวานปริมาณ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร มากกว่าน้ำเชื่อมนิดนึงค่ะ บีบสกัดน้ำชาไต้หวันนะคะ ให้ได้ปริมาณ ห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เท่ากัน เทใส่ครีมเทียมแล้วก็คนส่วนผสมให้ละลายค่ะ หลังจากที่ครีมเทียมละลายเข้ากับน้ำชาดีแล้ว เติมนมข้นจืด สามสิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวาน ห้าสิบห้า มิลลิลิตร เราต้องใส่เยอะกว่าน้ำเชื่อมนะคะ เพราะว่าลองใส่เท่ากันมันจืดไปค่ะ เนื่องจากนมข้นหวานเนี่ยมีความหวานที่น้อยกว่าน้ำเชื่อม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ เหมือนแก้วจะเล็กไปนิดนึงเนาะ จากนั้นลี่จะมาเปรียบเทียบให้ดูชัดๆนะคะ ฝั่งขวาเนี่ยคือแก้วที่เราใช้นมข้นหวานสีก็จะจางมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือแก้วที่เราใช้น้ำเชื่อมนะคะ สีจะเข้มกว่าเยอะเลยค่ะ ลองดูแบบใกล้ๆนะคะ เรื่องสีเนี่ยจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ทีนี้เราก็มาเทใส่น้ำแข็งค่ะ เพื่อที่จะชิมนะคะว่ารสชาติจะต่างกันมากแค่ไหน หลังจากที่เทใส่น้ำแข็งแล้วสีก็ยังคงแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับรสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยเรามาชิมเลย แก้วขวาคือนมข้นหวานนะคะ กลิ่นของชารสของชาแล้วก็กลิ่นนมกับรสนมเท่ากันเลยทุกคน ห้าสิบ ห้าสิบ คือตีคู่กันมาเลยนะคะ รสนมกับรสชาเนี่ยพอกันเลย ตามด้วยความหวานเป็นอย่างสุดท้ายถัดมาที่แก้วของน้ำเชื่อมแก้วนี้จะได้กลิ่นแล้วก็รสชาไต้หวันที่ชัดเจนกว่าเยอะเลยค่ะ กลิ่นรสชาไต้หวันนี้นำเลย จากนั้นก็ค่อยตามด้วยความหวานเป็นอย่างที่สองนะคะ แล้วรสชาตินมกับกลิ่นนมนี้จะตามมาเป็นอย่างสุดท้าย ถ้าใครที่เกิดชอบแบบชาเด่นๆ ชาชัดๆนะคะ แนะนำว่าใส่น้ำเชื่อมดีกว่านะ จะได้รสชาชัดกว่าเพราะว่าสูตรทางไต้หวันแท้ๆเขาก็จะมีแต่น้ำเชื่อมกับน้ำตาลทรายแดงนะคะ แต่ก็จะมีประเทศไทยนี่ค่ะที่จะติดรสชาติของนมข้นหวานนะคะ สังเกตลูกค้าหลายๆคนจะชอบแบบใส่นมข้นหวาน มันเป็นความนิยมที่เราได้รับมาตั้งแต่เด็กๆ ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย สรุปง่ายๆ ถ้าใครชอบอยากได้รสชาชัดเจน ชานำชาพุ่งมาเลยให้ใส่น้ำเชื่อม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้รสแบบชาไม่ได้แรงมากชาจางๆ แต่ว่าเน้นนมนำเน้นนมเป็นหลักเนาะ ก็ให้ชงแบบนมข้นหวานได้ ทางนี้เราก็ไปปรับให้เข้ากับลูกค้าร้านเราได้เลยค่ะ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวลี่ลี่จะชอบสูตรน้ำเชื่อมนะคะ เพราะลี่เป็นคนติดชาชอบชาแบบชัดๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamchewa Channel ให้ด้วยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย